สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูฝนแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆมาดูนะคะน้ำฝน มีความจำเป็นมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะสิ่งที่มีชีวิตเช่นคนพืชสัตว์นะคะนอกจากมีความจำเป็นแล้วก็ยังมีความสำคัญต่ออาชีพด้วยก็คือเช่นอาชีพชาวนาชาวนาปลูกอะไรคะเด็กๆปลูกอะไรคะ ปลูกข้าวค่ะเก่งมากเอ๊ะแล้วถ้าไม่มีฝนตกล่ะคะจะทำให้ดินเป็นยังไงคะดินเป็นไงคะเด็กๆดินแห้งแล้งเมื่อดินแห้งแล้งชาวนาปลูกข้าวได้ไหมคะไม่ได้ข้าวก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะแต่ถ้าพอฝนตกลงมาทำให้ชาวนาเป็นไงคะปลูกข้าวได้ไหมคะ ชาวนาก็ปลูกข้าวได้นะคะ เมื่อชาวนาปลูกข้าวได้ข้าวเมื่อฝนตกลงมาปลูกข้าวได้แล้วมันทำให้ข้าวเจริญงอกงามและทำให้เรา ได้มีข้าวกินทุกวันนี้ ต่อไปคนปลูกผักเช่นคะน้า นะกะหล่ำพวกนี้เขาเรียกคนปลูกผักเราเรียกว่าชาวสวนส่วนคนปลูกผลไม้เช่นเงาะทุเรียน ส้ม เราเรียกว่าชาวสวนเหมือนกัน ชาวสวนเนี่ยก็ใช้น้ำฝนเหมือนกับชาวนาเหมือนกันเพื่อให้ผลไม้และผักเจริญงอกงามเพื่อเราจะได้เอามาทำกับข้าวกินผลไม้เด็กๆจะได้เอามาทำกินแล้วก็มีอีกชาวหนึ่งเด็กๆรู้จักไหมคะชาวไร่ชาวไร่ก็คือพืชไร่เช่น ไร่อ้อย ไร่มัน ไร่ข้าวโพด เราเรียกว่าชาวไร่ก็ใช้น้ำฝนเหมือนกันค่ะ ชาวนาปลูกข้าวชาวสวนปลูกผักและผลไม้ชาวไร่ปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดสามอาชีพนี้ต้องการน้ำฝนเหมือนกันเขาจึงต้องขุดบ่อเก็บน้ำเอาไว้ใช้ตลอดปีประโยชน์จากน้ำฝนเนี่ยมีต่ออาชีพต่างๆเหล่านี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับน้ำฝนบ้างคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำกันนะคะเด็กๆพร้อมยังคะไปเลยค่ะ ดูข้อแรกนะคะ ข้อหนึ่ง อาชีพอะไรต้องการน้ำฝน อีกครั้งนะคะ อาชีพอะไรต้องการน้ำฝน ข้อหนึ่งครู ข้อสองชาวนา ติ๊กตอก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 อะไรคะอะไรคะเด็กๆเด็กๆบอกชาวนาค่ะเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ชาวไร่ ชาวไร่ของเราปลูกอะไรคะเด็กๆเรียนมาแล้วเอ๊ะชาวไร่ปลูกอะไรคะ ข้อหนึ่งข้าวโพดข้อสองเงาะ ข้อหนึ่งข้าวโพดข้อสองเงาะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรคะเด็กๆอะไรคะ อะไรคะ ชาวไร่ปลูกอะไรคะอ๋อข้าวโพดเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สาม อาชีพชาวนา ถ้าไม่มีน้ำฝน ดินจะเป็นยังไงคะ ไม่มีน้ำฝนดินเป็นยังไงปลูกข้าวได้ไหมคะได้ไหมคะ ภาพแรกดินแห้งแล้ง ภาพที่สอง ชาวนาปลูกข้าวเอ๊ะเด็กๆว่าภาพไหนดีคะภาพไหนคะ เก่งค่ะดินแห้งแล้งถูกต้องค่ะ เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะอาชีพที่เกี่ยวกับน้ำฝนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูสุณีก็มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย